ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยครับเหตุการณ์สุดระทึกขวัญที่วัดดังแห่งนี้
อืม
มีหลวงพี่คู่หนึ่งครับมีปากเสียงทะเลาะกันถึงขั้นใช้มีดเนี่ยแทงกันเลยสาเหตุเกิดจากอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเขามีการพูดเย้ยหยันกันว่าใครสวดมนต์เก่งกว่ากัน
อืม
เมื่อวานที่ผ่านมานะครับตำรวจคุมตัวนายชาญชัยอายุ37ปีตามภาพนะครับเป็นอดีตพระลูกวัดวัดไซที่ตำบลบางสีทองนนทบุรี พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หลังเจ้าตัวเนี่ยก่อเหตุใช้มีดหมอยาว5นิ้วนะครับ จ้วงแทงพระบุญเลิศบริเวณสีข้างด้านซ้าย
อืม
ได้รับบาดเจ็บสาหัส นายชาญชัยคนนี้ครับเปิดใจกับทีมข่าวบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยทะเลาะกับพระบุญเลิศทะเลาะกันเรื่องอะไรทะเลาะกันเรื่องที่ตนถูกพระบุญเลิศพูดจาเยาะเย้ยถากถางเป็นประจำนายชาญชัยบอกว่า เยาะเย้ยเนี่ยเฉพาะเรื่องการรับกิจนิมนต์เพราะพระบุญเลิศมักจะพูดว่าตัวเองสวดมนต์เก่งกว่า
เออ
สวดมนต์เสียงดังกว่าและมักจะกล่าวหาว่าตนกินแรงไม่สวดมนต์ช่วยทำให้ตนเนี่ยทนไม่ไหว
อืม
ตัดสินใจไปเคลียร์กับพระบุญเลิศบนกุฏิ เคลียร์กันในเกิดมีปากเสียงกัน นายชาญชัยบอกว่าตนเกิดบันดาลโทสะก็ชักมีดแทงพระบุญเลิศเข้าไป
อืม
นอกจากนี้นายชาญชัยบอกอีกนะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุนี่ก็รีบวิ่งหนีไปซ่อนตัวในห้องน้ำของวัดก่อนจะถูกตำรวจตามจับกุมตัวได้ในที่สุดครับ
ทำอะไรเข้าไปล้างตัวเหรอ
ตลกครับ
อ๋อหลบเหรอแล้วเลือดเต็มตัวป่ะ
ผมครับ
แล้วล้างป่ะ
ผมไม่ได้ล้างครับเลือดผมไม่ได้ล้าง
อ๋อ
เลือดเต็มตัวครับเมื่อคืน
หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจนำตัวในชาญชัยไปสึกแล้วก็ให้ขาดจากความเป็นพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วและแจ้งข้อ2ข้อหาหนักเบื้องต้นกับนายชาญชัยพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ค่ะ
แล้วก็นำตัวนายชาญชัยเนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายที่โรงพักบางกรวย
อืม
ฟากด้านพระครูปัญญานันทวัฒน์ครับเจ้าอาวาสวัดไซ ออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่านายชาญชัยมาขอจำพรรษาที่วัดได้4 เดือนกว่าแล้วนะครับ หวังจะให้นายชาญชัยช่วยเหลืองานที่วัดนี่แหละเพราะบางครั้งมีกิจนิมนต์ที่ต้องใช้พระหลายรูปให้ครบพิธี สาเหตุก็ตามที่นายชาญชัยบอกนั่นแหละพระบุญเลิศไปพูดจาเยาะเย้ยไปยั่วโมโห ทำให้นายชาญชัยทนไม่ไหวแล้วก็ก่อเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ
ค่ะ
เขาเหมือนกับไม่ค่อยลงรอยกัน มีปากมีเสียงกันอยู่เรื่อย
อ๋อ
คล้ายๆเรื่องสวดศพสวดอะไรเนี่ย
อืม
ทางนู้นก็คอยแยบอยู่เรื่อยว่า สวดทำไมไม่ออกเสียง
อื
เนี่ย
ม
นะ
ค่ะ
ทำไมเสียงไอ้ทางนี้ก็เถียงมันมาสวดแข่งกันไหมล่ะ
อ๋อเกิดการท้าทายกัน
ทีนี้ก็คอมเมนต์กันอยู่เรื่อยพูดง่ายๆ
พระที่ก่อเหตุคือพระที่วัดของเป็นพระมาจากไหนอะ
เป็นพระมาจากเพชรบุรี
อืม
มาขอ
แต่ จ้า
จำวัดอยู่ที่นี่
แล้วก็ บ้านเกิดเขากรุงเทพ
มาอยู่ที่นี่นานหรือยังคะ
ก็ประมาณ4 เดือน
เนี่ยคุณผู้ชมครับเจ้าอาวาสท่านก็บอกนะว่านายชาญชัยกับพระบุญเลิศเนี่ยไม่ลงรอยกันมานานแล้วมีปากเสียงกันเป็นประจำเลยแต่ก็ไม่คิดว่านายชาญชัยจะก่อเหตุอุกอาจขนาดนี้นะครับ สำหรับอาการบาดเจ็บของพระบุญเลิศตอนนี้เนี่ยยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ
อืม
เนื่องจากท่านเสียเลือดมากคุณหมอก็ต้องดูแลแล้วก็ติดตามอาการอย่างใกล้ชิดครับ
อืมอันนี้คือน่ากลัวนะ
ไม่น่าเลยอ่ะ
เนี่ยนะเป็นพระก็ต้องอดต้องทนเนาะ
เออ
จริง
นะครับการจะไปทำร้ายกันแบบนี้เนี่ยก็ไม่ถูกต้อง
บทเรียนนะ
เนอะ
แหละ
แฉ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 ข่าวเช้า